สลัดเน่าเล่าข่าว วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องตรรกะรักชาติฉบับทนายไพศาล ที่ฟังแล้ว เออ กูงงจนอยากส่งพี่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปภูมะเขือให้จบๆไปเลยนะ คือพี่ทนายโพสต์ว่า ไม่เคยมีนักการเมืองตายในสนามรบ ครับผมแล้วพี่ล่ะ ทนายไพศาลเคยตายในสนามรบไหม ไม่เคยเหมือนกัน แล้วถ้าชาติต้องวัดด้วยจำนวนศพ คนไทย เจ็ดสิบ ล้านคนก็ถูกตัดสิทธิ์รักชาติหมดดิ เพราะไม่มีใครไปกองอยู่บนเขาให้พี่ตรวจรายชื่อ นี่มันตรรกะอะไรอะถ้ารักชาติจริงต้องขาดใจตายก่อนเหรอพี่ พฤติกรรมอำนาจนิยม พูดเรื่องนักการเมืองไม่ไปรบ แต่พอทหารปีนรั้วเข้ามานั่งในสภา เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมพัดจากภูมะเขือเลยพี่ รักชาติเท่ากับต้องไปตายในสนามรบ งั้นคำถามง่ายมากเลยนะครับ แล้วทนายรักชาติเท่ากับต้องไปตายตรงไหน ศาล Facebook หรือคอมเมนต์ที่พิมพ์เองแล้วอินเอง การรักชาติไม่ใช่หน้าที่ผูกขาดของทหาร ไม่ใช่หน้าที่ผูกขาดของนักการเมือง แล้วยิ่งไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของ ทนายที่นั่งห่มผ้าพิมพ์ Facebook ด่าคนอื่นว่าไม่เสียสละ รักชาติคือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ไม่ใช่การเอาศพชาวบ้านมาเป็นไม้บรรทัดวัดศีลธรรมคนอื่น เพราะถ้าความรักชาติมันวัดกันที่ ใครไปกองอยู่ภูมะเขือ ผมว่าพี่ไพศาลควรเปลี่ยนชื่อเพจใหม่เลยครับ ช่วยทนายไพศาลด้วย เพราะตรรกะแบบนี้ ไม่ไปรบบนเขาหรอกพี่ แต่ร่วงค่าที่หน้าฝีตัวเองเลย สลัดเน่าเล่าข่าว